안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Jennie นะครับกับความแซ่บความเซ็กซี่ในแบรนด์ Calvin Klein นะครับที่ Jennie ของเรานั้นเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันกับ Calvin Klein อีกครั้งหนึ่งในแคมเปญใหม่ล่าสุดนะครับ Calvin Klein Fall สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นแคมเปญใหม่ที่ Jennie นั้นก็ได้สวมใส่ชุดชั้นในของแบรนด์นี้อีกครั้งพร้อมกับเปิดเผยความเซ็กซี่ออกมาให้พวกเรานั้นได้เห็นกันถึงความแซ่บความเผ็ดความตัวแม่ของ Jennie ในด้านนี้กันนะครับสำหรับลุคใหม่ชุดใหม่นี้ของ Jennie กับ Calvin Klein นั้นก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆเกินต้านมากๆเลยนะครับด้านความแซ่บความเผ็ดความเซ็กซี่เนี่ยไม่มีใครที่จะต้าน Jennie ได้จริงๆลุคใหม่ชุดนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆนั้นใจสั่นกันมากๆเพราะว่าในความเซ็กซี่ของ Jennie นั้นเนี่ยทั้งเผ็ดร้อนทั้งน่าติดตามแล้วก็ดูน่าสนใจน่าดึงดูดสายตามากๆเลยหุ่นของ Jennie ของเรานั้นก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆนะครับมีความเซ็กซี่แบบพอดิบพอดีไม่ได้ดูเกินงามจนเกินไปจนทำให้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงหรือว่าออกมาโจมตีแต่ว่าในความเซ็กซี่ของ Jennie ครั้งนี้เนี่ยทำเอาหลายๆคนนั้นต้องหยุดมองแล้วก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยในตอนนี้เองนะครับทาง Calvin Klein นั้นก็ได้ทยอยปล่อยรูปใหม่ของ Jennie ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ดูกันแล้วเสื้อผ้าแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆน่าใส่มากๆนะครับที่สำคัญนั้นน่าจะถูกใจผู้หญิงหลายๆคนเลยที่สนใจเกี่ยวกับชุดชั้นในของ Calvin Klein นี้อยู่แล้วนะครับในรอบนี้เนี่ยทั้งความทะมัดทะแมงดูน่าสวมใส่และที่สำคัญนั้นดูเหมือนว่าจะสวมใส่สบายมากๆทั้งงานตัดเย็บงานผ้าต่างๆและการออกแบบดีไซน์นะครับทำออกมาได้ดีมากๆและยิ่ง Jennie ของเรานั้นเนี่ยสวมใส่แล้วเนี่ยยิ่งทำให้น่าสนใจแล้วก็ยิ่งน่าใส่ตามมากๆเลยสำหรับใครที่เป็น Blink แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Jennie นั้นสนใจชุดชั้นในของแบรนด์ Calvin Klein ก็สามารถลองหาซื้อมาใส่ตาม Jennie กันได้เลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละรูปที่ทางแบรนด์นั้นปล่อยออกมาในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากๆเกินที่จะต้านไหวจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนคลับเฉพาะของ Jennie หรือว่าเป็นเมน Jennie อยู่แล้วเนี่ยก่อนที่จะดูรูปเหล่านี้ก็ต้องทำใจกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าจะใจสั่นกันได้ง่ายๆเลยจริงๆแต่ว่ารูปที่ปล่อยออกมาในตอนนี้นั้นนะครับไม่ได้มีเพียงแค่รูปที่ Jennie นั้นเปิดเผยแค่ด้านเซ็กซี่ให้เห็นหุ่นที่สุดปังอย่างเดียวนะครับก็ยังมีลุคเท่ๆที่สวมใส่ชุดชั้นในหรือว่าสวมใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ Calvin Klein ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งลุคนะครับที่ Jennie นั้น present ออกมาได้เก๋ได้เท่ไม่ต่างกับชุดชั้นในเลยจริงๆเป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่ครบเครื่องมากๆนะครับทั้งมีความเซ็กซี่ความ fierce แล้วก็ความเท่ความ cool ผสมกันอยู่ในตัวของ Jennie อย่างเยอะมากๆเลยจริงๆใครที่ชื่นชอบ Jennie ในลุคนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหลังจากนี้ไปก็มารอดูกันนะครับว่ากระแสของ Jennie กับการถ่ายแบบให้กับ Calvin Klein คอลเลคชันใหม่แคมเปญใหม่นี้จะเป็นยังไงกันบ้างจะถูกชาวเนติเซนเกาหลีโจมตีหรือเปล่าหรือว่าในตอนนี้นั้นชาวเนติเซนเกาหลีกำลังจะตกหลุมรัก Jennie เพิ่มมากขึ้นอีกครั้งและจะไปตามอุดหนุนตามหาซื้อมาใส่ตามกันรัวๆเนี่ยก็ต้องมารอดูกันแต่ที่แน่ๆนะครับความแซ่บของ Jennie นั้นเกินจะต้านมากๆและลุคนี้ชุดใหม่นี้นะครับของทาง Calvin Klein เนี่ยก็ถูกใจแฟนๆมากๆเลยจริงๆใครชื่นชอบลุคไหนชุดไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้และก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจสนับสนุน Jennie กันเยอะๆนะครับทุกคนนี่คืออีกหนึ่งผลงานที่การันตีด้านความแซ่บของ Jennie แล้วและก็เป็นอีกหนึ่งผลงานในวงการแฟชั่นในด้านนางแบบของ Jennie นะครับที่ทำออกมาได้ดีม มากๆที่สำคัญเนี่ย Calvin Klein ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเลย Jennie ของเรานั้นเนี่ยสวมใส่อะไรก็ปังจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ดูเท่หรือว่าชุดชั้นในที่ดูเซ็กซี่แบบนี้ Jennie ก็ทำออกมาได้ดีมากๆยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุน Jennie กันเยอะๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง